หน้าตานี่สาวเหมือนครับพี่น้อง คนหัวลุกสู้ แบบที่ว่าถึงย่าน <laughs> ถึงย่านถึงย่านถึงบ่ถึงย่านถึงบ่ย่านปนกันย่านกันย่างก็เบิ่งครับพี่น้องเพราะว่าอยากรู้
เดี๋ยว
อยากเห็น จ้าเอ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ ช่องรายการ เล่าหลอนหลอกนะครับ ซึ่งนานแล้วที่เราไม่ได้ พาเพื่อนๆออกเดินทางกันเนาะซึ่งผมก็เป็นเจ้าของ ช่องรายการนี้นะครับแล้วก็วันนี้เราก็มีโอกาส ได้เดินทางมาหาพี่น้อยครับที่ทุ่งนาเนาะ ก็สวัสดีครับพี่น้อย
จ้าเอสวัสดีครับพี่น้อง
ซึ่ง
สู้ๆครับ
ซึ่งวันนี้ก็พี่น้อยแกอยู่ที่ทุ่งนานะครับแล้วก็แกก็ ก็มีเรื่องราวที่ว่าแกเคยมาทำนาที่นี่แล้วก็เจอ เรื่องราวอาถรรพ์นะครับแล้วก็เจอ โครงกระดูกนะครับอยู่ในทุ่งนาเนาะก็มีหลายโครงมากนะครับก็แกก็ไม่แน่ใจว่าเป็นโครงกระดูก มนุษย์หรือว่าเป็นของสัตว์นะครับเพราะว่ารถไถมันไถ ไถขึ้นมานะครับไถป่นแล้วมันก็กระจัดกระจายเต็มไปหมดเนาะ แต่ว่าเรื่องราวที่มัน หลอนกว่านั้นคือ แกได้นอนเฝ้าอยู่ที่นาและก็ค่ำคืนนั้นแกก็ได้ เจอเรื่องราวแปลกๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา ให้พี่น้อยเล่าเรื่องราวนั้นให้ฟัง ไป เดี๋ยวเราจะมา มาสอบถามพี่น้อยกันครับว่าเขาเจอประสบการณ์ เรื่องราวที่นี่อะไรกันบ้างเนาะไปไปถามแกดู นี่เราก็มาจะมาสอบถามพี่น้อยนะครับเพราะว่าพี่น้อยก็นั่งอยู่นาพอดีคือ ผมอยากให้พี่น้อยเล่าเรื่องที่ว่าเคยเจอ เรื่องราวอาถรรพ์หลอนๆอยู่ที่ทุ่งนานี้ให้ช่องรายการเล่าหลอนหลอกฟังสักหน่อยนะครับ
เอ่อเดี๋ยวนี่ผมสิมาเล่าเรื่อง ประวัติการเฮ็ดนาทุ่งนี้ให้ฟังครับ เมื่อก่อนเมื่อตอนแรกแรกเนาะพี่น้องเนาะมาถางป่าไถ ไถนาไถหยังอะโอ้จักกระดูก เอียงเป็นกระดูกเอียงครับขึ้นมาหลายซึ่งครับซึ่งของเก่าขึ้นมาหลายๆครับ แล้วนี่ได้มาก็เอาไปกองไป ให้ทางวัดพุ่นล่ะครับบ่ได้เอาไว้หรอกครับ แต่ก็ ยามมื้อคืนมานอนเฝ้านานี่ จักบ่รู้ว่าเสียงหยังเป็นเสียงครับพี่น้อง อืม ดึกๆจักหน่อยประมาณเที่ยงคืนเริ่มมีเสียงหมาเริ่มมีเสียงหมาหอน มีเสียงหมาหอนแล้วบ่อย่างเดียวได้ครับพี่น้องมีเสียงแว่วแว่วมาเฮ้ยจำกลุ่มหูแว่วบ่วะคล้ายๆมีคนมาเอิ้นบางครั้งก็เป็นเสียงผู้หญิงบางครั้งเป็นเสียงผู้ชายคือจังคือจังคนรู้จักกันนะครับมาเอิ้นผมก็มองหาแล้วมองหาอีกก็บ่เห็นเดินไปเบิ่งตุ้มคุมตุ้มคุมอยู่ในป่าก็คิดว่าไอ้หมู่พวกสิมาล่อเนาะย่างไปเบิ่งก็บ่เห็นครับได้ยินแต่เสียงที่นี่อยู่ในป่าบัวบัดนะครับอยู่ในป่าบัวข้างกันก็ได้ยินเสียงคือจังคนเล่นน้ำพี่น้องคือจังคนเล่นน้ำพอแต่ย่างไปเบิ่งแล้วบ่เห็นมีหยังเลยพอแต่เฮาหันหลังปั๊บก็เอาอีกแล้วตึมต่ำตึมต่ำอีกแล้วหันมาก็เงียบบิ่มซิมที่นี่ป่าบัวแล้วคลึกคลัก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 อยู่ป่าบัวป่าบัวก็ขยับแล่นคึกคักคึกคักคึกคักอยู่ผมก็คิดว่ามีหนูมีคนแล่นบ่คือมาแฮงแท้เอาไปมาไปเบิ่งก็บ่เห็นจนคนโอ้คนคนคิงลุกครับพี่น้องมันสู้จากหัวโปรตีนว่ะแล่นขึ้นมาแล่นขึ้นมาตามขาแล่นขึ้นมาหามือสามือหน้าตานี่สาหมดครับพี่น้องคนหัวลุกสู้แบบที่ว่าถึงย่าน <laughs> ถึงย่านถึงย่านถึงบ่ถึงย่านถึงบ่ย่านปนกันย่านกันย่างของเบิ่งครับพี่น้องเพราะว่าอยากฮู้
แล้ว
อยากเห็น
แล้วพี่น้อยรู้สาเหตุหรือเปล่าว่ามันเป็นกระดูกอะไรหรือว่าที่นี่มันเคยเป็นสถานที่อะไรมาก่อนครับ
เอ๊ะเพิ่นเว้าแต่กี้มันก็เพิ่นว่าที่เป็นเอ่อบ้านเมืองเก่านะครับเป็นปราสาทเป็นดอนปราสาทคือจังไดนี่ล่ะ
อ๋อ
ผมก็บ่รู้เพราะว่าไหมันหลายเป็นกระดูกอิหยังมันหลาย
สรุปแล้วคือทุ่งนาของพี่น้อยแกสมัยก่อนสมัยอาจจะสมัยโบราณนะครับก็เคยเป็นป่าช้าเก่ามาก่อน
ครับอืม อ่า อ่าเป็นปราสาทเป็นบ้านเก่า
แล้ว แกมานอนเฝ้าทุ่งนาที่ที่นี่แล้วแกก็เลยได้ยินเสียงแปลกๆแล้วพี่น้อยเคยเห็นผีมาตัวเป็นๆหรือเปล่า
บ่ครับบ่เห็นเป็นเป็นนี่บ่เห็นเห็นแต่เป็นเงาเป็นเงาตัวคุมตัวคุมมาบางครั้งก็คือจังมาหาเฮามันเอ่อย่างวนอยู่รอบเถียงเฮาล่ะครับแต่ได้ได้ยินแต่เสียงเด้ได้ยินแต่เสียงเป็นเงาดำๆตอนแรกก็คิดว่าเป็นหมาเป็นหยังเอาหาเบิ่งก็บ่มีเบิ่งลุกขึ้นมาเบิ่งแล้วก็บ่มีแล้วก็กลับขึ้นไปนอนอีกก็ยังยังเป็นเสียงรบกวนอีกคือเก่าครับพี่น้องจนบ่ได้หลับได้นอนคืนนั้นคือนอนอ่านั่งฟังมานั่งฟังมาเบิ่งมาคอยเบิ่งคอยหยังว่ามีเสียงหยังแปลกๆเฮาอยากเห็นว่ามันเป็นหยังหรือว่าคนมาแกล้งเฮาบ่จังซี้
เออเดี๋ยวผมจะบอกให้ผู้ชมฟังนะคือว่าพี่น้อยนี่เขาไม่ได้ทำไม่ได้ทำเถียงนานะครับเพื่อนๆ
บ่บ่
ที่พี่น้อยนี่เขาจะนอนอยู่บนรถ
แม่น
กระบะของเขานี่ครับรถปิกอัพคือว่าเขาจะทำเป็นเป็นที่นอนข้างหลังเลยนะครับแล้วเขาก็นอนอยู่
ใช่
อยู่บนนี้เนาะอยู่บนท้ายเนาะ
แม่น
แล้วทุกวันนี้ยังมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าพี่น้อย
เรื่อย
แล้วแล้วแล้วพี่น้อยนี่ได้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ทาง
เรื่อย
ทางที่นาหรือว่า เอ้ยคนตายหรือเปล่าที่นี่นะครับ
ก็ เฮ็ดเป็น บางครั้งครับ มื้อใดวันพระมื้อใดเจ้าของว่างก็ไปเฮ็ดแหน่ ก็ไปเฮ็ดสังฆทานแหน่ อ่า กรวดน้ำแหน่ อุทิศส่วนบุญกุศลไปให้เพิ่นแหน่ บอกว่าอย่ามารบกวนมานั่นกันเด้อ ถ้าหากมาก็ให้มาดีดี อย่ามาแกล้งมา แกล้งกันนั่นกันหลอกกัน คันมาก็มานั่งคุยกันได้ครับ ว่าจั่งซั้นบอกเพิ่นน่ะ
<laughs> ก็
ไอ้ย้านก็ย้านอยู่ดอก <laughs> แต่อยากมาเป็นตัวมานั่งคุยกันจั่งซี้นะ
ก็คือ ก็คือพี่น้อยแกก็อยู่ อยู่กับสถานที่นี้จนเกิดความเคยชินนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็ไม่ได้มีความกลัวอะไรแล้วเนาะ
แม่น แม่น
ก็สำหรับใครที่ เข้ามาใหม่นะครับ หรือว่า คนที่ไม่รู้แล้วก็เข้ามาปักเบ็ด กลางค่ำกลางคืนนะครับ ที่ ไม่รู้เนาะก็ส่วนมากก็
ร้องปลาค่อใหญ่
จะเจอดีกันทุกคนนะครับ พี่น้อยเขาบอกว่าจะเจอดีกันทุกคน คือชนิดที่ว่า ต้องวิ่งนะครับ ทิ้งของหมดหมดเลยนะ ไว้ที่นาแกนะครับ ตอนเช้ามาแกก็ได้มาเห็น พวกเบ็ดพวกย่ามพวกอะไรนะครับ คือว่า คนที่เขามา มาปักเบ็ดกลางคืนเขาไม่รู้วิ่งหนีอะไรนะครับ แกก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
แต่ได้ยินเสียงนี่ปลาค่อบักโตบักใหญ่นั่นล่ะ บัวบัวล่ะ แต่ไปเนี่ย โอ้ ปานเด็กน้อยเล่นน้ำ
แกบอกว่า <laughs> แกเพราะว่ามันกลางคืนก็จะได้ยินเสียงปลาปลาช่อนตัวใหญ่นะครับ มัน มันกระโดดน้ำเนาะแล้วก็แต่ว่าจริงๆแล้วมันมันไม่ได้มีปลานะครับ คือว่ามันเป็นเสียงอะไรที่มัน มันดังขึ้นมาเองเนาะ เรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเนาะก็เราก็ไม่ได้ว่า ลบหลู่หรือเราไม่ได้ว่า มาทำคลิปให้ใครเชื่อเรื่องราวนี้นะครับ แต่ว่าอยู่ที่วิจารณญาณ ของเราแต่ละคนเนาะก็ ใช้วิจารณญาณนะครับ ก็
ถ้า
ถ้าสมมติว่าใครไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์หรือไม่ได้อยู่ในสถานที่แบบนี้จริงๆก็ ก็คงไม่รู้
ถ้าบ่เห็นก็บ่รู้
เออ ก็คงไม่รู้สึกนะครับ ว่ามันมีความรู้สึกยังไงเนาะถ้า สำหรับผมนี่ถ้าอยู่กับสถานที่แบบเหตุการณ์แบบนี้ผมก็ ก็ต้องรีบเพ่นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็คงไม่อยู่นะ แต่ว่าพี่น้อยแกก็อยู่ ตลอดนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็เราก็มาถามพี่น้อยว่าทุกวันนี้ก็ ก็ยังอยู่กับเหตุการณ์นั้นตลอดหรือเปล่าเนาะ
ครับ
ทุกทุกวันนี้พี่น้อยก็อยู่กับ เรื่องราวแบบนี้ตลอดโดยที่ไม่กลัวอะไรเลยใช่ไหม
แม่นครับ มีเป็นอยู่ทุกมื้อครับ มีอยู่ทุกมื้อ บางครั้งก็ มาเร็ว บางครั้งก็มาช้า บางครั้งก็มาช่วงหัวค่ำ สามทุ่ม สี่ทุ่ม บางครั้งก็มาช่วง เที่ยงคืน ตีหนึ่ง ตีสอง บางครั้งก็ตีสามค่อนแจ้ง นี่ครับ มาแบบคล้ายคล้าย เป็นเสียง เป็นเสียง เป็นเสียงย่าง เป็นเสียงย่างมาย่างอ้อมรถเรานี่ล่ะ แต่หาคนบ่พ้อ แล้วเวลาเราย่างลงไปเบิ่งนาเบิ่งหยังซี้ คือจั่งคนย่างตามเราไปล่ะ ย่างตามเราไปแต่ ก็บ่พ้อ บ่เห็นเฮางวกกลับขึ้นมาก็บ่เห็น พอแต่ไปฮอดป่าบัวหม่องตอนไหนว่าเฮาเอ่อเพิ่นๆเนี่ย เสียงสิโดดใส่ป่าบัวครึ้ม ครึ้มจนเฮาตกใจขนหัวลุกเลย บางครั้งตื่น บางครั้งตื่นคือกัน แต่ตัวสิแล่นก็บ่กล้าแล่นดอกก็ ต้องกั้นใจเบิ่งต้องกั้นใจเบิ่งว่าเห็นบ่เห็นแม่นแม่นโตหยัง พยายามเบิ่งก็ทุกมื้อก็ยังเป็นอยู่คือเก่าแต่บ่เห็นหยังดอกครับมีแต่เสียง มีแต่เสียงให้เห็นซื่อๆ ให้ได้ยินให้ได้ฟังซื่อ
และนี่ก็คือ อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่เรามา มาถึงที่เนาะแต่ว่าวันนี้เราก็ ช่องรายการเล่าหลอนหลอกของเราก็คงไม่ได้อยู่พิสูจน์ตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวไว้ ไว้โอกาสหน้าเนาะไว้โอกาสหน้าเราก็จะพาทุกคนมา มานอนที่นี่นะครับกับพี่น้อยในเวลากลางคืนเนาะเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ดูกันว่า มันมีเหตุการณ์นั้นจริงๆหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเราจะมาล่าพิสูจน์ผีกันว่า เรื่องราวนี้มันจะเป็นยังไงวันนี้เราต้องก็ เราก็ต้องขอขอบคุณ เราก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อยนะครับก็ ที่มาเล่าประสบการณ์ในครั้งนี้เนาะให้เราฟัง กับทางช่องรายการเล่าหลอนหลอกของเรานะครับส่วนคลิปต่อไปเราก็จะทำ เรื่องล่าท้าผีนะครับแล้วเราก็จะชวนพี่น้อยนี่ไปด้วยนะครับเพราะว่าแกมีประสบการณ์ เรื่องผีเนาะเราก็ถ้าเราไปคนเดียวนี่เราจะ เราจะวิ่งแบบไม่มีเพื่อนนะครับนะแต่ว่าเราไปสองคนนี่เราก็จะมีเพื่อนวิ่งนะ <laughs> ก็ แอดมินก็กำลังหาเพื่อนอยู่ช่วงนี้เนาะวันนี้เราก็ขอขอบคุณพี่น้อยมากๆนะครับที่มาเล่าประสบการณ์ ที่มาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้อยเดี๋ยววันหลังนี่จะชวนพี่น้อยไปล่าท้าผีด้วยกันนี่พี่น้อยพอจะว่างหรือเปล่า พี่น้อยจะไปด้วยไหม
ไปครับไป
อืมอ่า
วันไหนวันไหนว่างมาได้เลย
อันนี้คือ
เดี๋ยวจะพาไป
พี่น้อยแกรับปากโอเคแล้วนะครับเดี๋ยววันหลังเราก็จะได้เจอ เจอผมนะครับแอดมินช่อง เล่าหลอนหลอกนะครับซึ่งเป็นรายการช่อง ที่ผมสร้างขึ้นมาเนาะแล้วก็จะให้พี่น้อยไปช่วย support เรื่องราวผีอาถรรพ์ต่างๆให้ทุกคนได้ รับชมรับฟังกันใน ช่องของเรานะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับ
จะ